นิทานแสนอบอุ่นจากแดนอาทิตย์อุทัย เรื่องของหิ่งห้อยและดวงจันทร์ ฟังแล้วหัวใจจะเปล่งแสงสว่างไสว และเชื่อมั่นในแสงของตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง หิ่งห้อยตัวน้อยหลงใหลแสงจันทร์ และหวังว่าจะส่องสว่างได้เท่า แต่เมื่อเดินทางตามหาคำตอบ กลับค้นพบว่าความงามที่แท้จริงอยู่ในแสงเล็กๆ ของตัวเอง ในคืนหนึ่ง หิ่งห้อยน้อยได้จ้องมองดวงจันทร์ แล้วเกิดความใฝ่ฝัน อยากจะสว่างไสวเหมือนดวงจันทร์ เธอจึงออกเดินทางถามดวงดาว และแม่น้ำถึงวิธีที่จะทำให้แสงตนเองเจิดจรัสอย่างดวงจันทร์ หิ่งห้อยเดินทางไกลผ่านพุ่มไม้สูงชัน และลำธารไหลแรง จนได้ยินเสียงปลอบใจจากดอกไม้และลมเย็น ว่าแสงเล็กๆ ของเธอช่วยปลอบโยนใจในยามค่ำคืน แสงที่แท้จริงไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ขอแค่เปล่งประกายจากหัวใจก็เพียงพอ หิ่งห้อยพบคำตอบว่าความสวยงามไม่ได้อยู่ที่ความสว่าง แต่คือการเป็นแสงเล็กๆ ให้โลกอันมืดมน และในที่สุดหิ่งห้อยก็ส่องแสงเล็กๆ อย่างภูมิใจ จงภูมิใจในตัวเอง เพราะแม้เป็นเพียงแสงเล็กๆ ก็สร้างความหมายและความอบอุ่นให้โลกได้